สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนสิครับนะโอ้โห FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ ดำนะครับ ทำผัดสตอให้ลูกกิน <laughs> ไอ้เหี้ย ทอดไข่เจียวมึงยังไหม้เลยสิเอ้ย FC ครับ นะครับดำ ย้ำครับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามาเข้าใจ ว่าสิ่งที่ผมพูดนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน นะสิ กดหัวใจมารัวๆครับกดหัวใจมารัวๆนะสิครับนะ FC ครับโอ้โหเกิดขึ้นครับเมื่อ ลูกสาวดำนะครับ อยากกินผัดสตอ FC ครับเมื่อ ลูกสาวดำนะครับ อยากกินผัดสตอ ดำก็ได้มีการผัดให้ นะครับโอ้โหสีสันน่ากินน่าดูนะตั้งแต่จะมีผัวใหม่นี่นะ แหมเริ่มเป็นแม่บ้านแม่เรือนนะโอ้โหเริ่มขยันนะ ผิดจากกับผัวเก่านะอยู่กับผัวเก่านี่นะ มึงซักผ้าสิมึงหุงข้าวสิทุกอย่างต้องให้ผัวเก่าทำให้หมดตัวเองทำไม่เป็นนะใช้ผัวเก่าอย่างเดียวนะ <laughs> อยู่กับผัวเก่าให้สิดูนะ ใช้ผัวเก่าซักผ้าซักแพมเพิร์สชงนมเลี้ยงลูก เข้าสวนเข้าไร่ นึ่งข้าวทำกับข้าวคือผัวเก่าทำให้หมด นะครับ FC ครับ วันนี้ครับ FC ครับเกิดอะไรขึ้นครับฟ้าผ่าแน่นอนครับ FC เมื่อน้องดำนะครับ เมื่อน้องดำ ในนิทานเรื่องนี้ FC เมื่อน้องดำ ในนิทานเรื่องนี้ <laughs> ทำกับข้าวเป็นแม่บ้านแม่เรือน FC นะเพื่อที่จะให้อวด สิครับเพื่อที่จะอวดสามีใหม่ นะครับ เพื่อที่จะอวดสามีใหม่ นะสิครับเพราะว่า สามีใหม่เนี่ยนะครับ มีตังค์ นะเสี่ยเป็ดเนี่ยมีตังค์เสี่ยกับกาบเนี่ยมีตังค์ <laughs> ในทางนี้นะก็เลยจะทำข้าวอวดลงแหน่ลง story ลูกสาวอยากกินแหม มึงถ่ายตอนที่มึงทำสิ เอาดิ มึงถ่ายตอนที่มึงทำสิ มึงสร้างภาพ มึงต้มหน่อไม้มึงแกงอ่อมมึงยังไหม้เลย <laughs> มึงลองดิมึงเชื่อกู นะ มึงเชื่อกูดิ มึงลอง นะ มึงลองแบบว่า ทำคลิปก็ได้ทำคลิปก็ได้ นี่มึงไปเอาภาพใครมาก็ไม่รู้ แล้วบอกว่าลูกสาวอยากกิน ผมไม่เชื่อสิครับผมไม่เชื่อ นะ ผมไม่เชื่อหรอก นะ FC นะ มึงลองทำกับข้าว โชว์สิ มึงทำไม่เป็นหรอก อีเขียวทำฟอร์มไปงั้นแหละ ทำฟอร์มหมาหยอกไก่ นะครับ ทำฟอร์มหมาหยอกไก่ไปงั้นแหละ มึงทำไม่เป็นหรอก ไม่สิครับนะ คือทุกคนไม่เอะใจครับ ตอนอยู่กับผัวเก่าเนี่ย ใช้ผัวเก่าทำหมดเลยนะ FC ใช้ผัวเก่าทำนู่นทำนี่ทำหมดเลยนะ นะครับทุกท่าน จริงๆ ใช้ผัวเก่าทำหมดเลยนะ ไม่มี เรียกอะไรอ่ะ จะพูดว่าไงอ่ะ มันไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ พูดง่ายๆคือมันไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะ เข้าใจปะ มันใช้ผัวมันทำหมดเลย นะครับสี่ครับ สร้างภาพที่หายดำมึงเลิกสร้างภาพได้แล้วทำแดกได้ไหมนะ กูไม่เชื่อหรอกถ้ากูจะเชื่อมึงก็ต่อเมื่อที่มึงอ่ะ ก็ต่อเมื่อที่มึงกูจะเชื่อมึงก็เมื่อที่มึงทำให้กูเห็นน่ะเออกูถึงเชื่อ แต่ถ้ามึงมานะครับ แต่ถ้ามึงมาทำภาพแปะอย่างเงี้ยกูไม่เชื่อหรอก นะสิ ผมไม่มีทางเชื่อหรอก นะสิถ้า มึงมาทำภาพแปะอย่างเงี้ยกูไม่มีทางเชื่อหรอกนะ นะสิ เหมือนแบบสร้างภาพอะ คือสร้าง story สร้างภาพอะ ผมไม่ค่อยชอบนะไอ้สิ คนอย่าง อีดำเนี่ย มันทำไม่เป็น มันทำกับข้าวเป็นที่ไหนนะไอ้สิ เชื่อผมป่ะ จริงๆนะครับคนอย่างอีดำเนี่ย มันทำกับข้าวไม่เป็น นะครับมันทำเป็นมันทำไปนานแล้ว FC นะครับแต่เนี่ยที่มันทำเพราะว่ามันโชว์ผัวใหม่ นะครับทุกท่านไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายเลย ผัดสตอแหม่ทำลง story ผัดสตอ โอ้โห <coughs> นะ ทำลง story ผัดสตอ นะ ทุกท่านครับใครไปเชื่อมันผมถามหน่อย นะครับ ใครเชื่อมันก็รู้บนไฟล์แล้วนะสิ เชื่อผมปะ นะครับ ใครเชื่ออีดำนะ ผมไม่รู้จะพูดไงได้สินะครับ ก็ผมไม่รู้จะพูดไงสิครับคนอย่างดำผมมันสร้างภาพอ่ะ นะครับคนอย่างดำมันสร้างภาพอ่ะ ผมไม่ค่อยเชื่อคนประเภทนี้หรอก นะสิ ใครจะว่าอะไรใครจะพูดอะไรผมมันจะทำอะไรผมไม่ค่อยเชื่อมันหรอก ทุกท่าน นะครับเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันเป็นคนที่ชอบสตอเบอแหล จริงๆนะครับ มันชอบเป็นคนที่สตอเบอแหล นะ FC โอ้ผมเห็นสภาพแล้วแบบ ใส่เพลงนะใส่เพลง story นะ โอ้โหแบบ ดูดีอ่ะ ทุกท่านจำได้ปะไข่เจียวทอดอ่ะ ที่มันทอดให้ลูกมันกินอ่ะ ยังไม่เลย แต่ทุกท่านเชื่อป่ะว่าตอนที่ผัวมันอยู่ด้วยนะผัวเก่านะ มันใช้ผัวมันทำทุกอย่างเลย อีเนี่ยขี้เกียจ ที่ทำผัดสตอเนี่ยเพื่อให้เสี่ยเป็ดเห็น ว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือน บ้านยังสกปรกเลย ซกมกหน้าบ้านน่ะ เมื่อก่อนนี้นะ ผมไปนะ โอ้โหรับไม่ได้สิครับบ้านนะบ้านมีถุง นะครับ ผ้าอนามัยเต็มเลย ผ้าอนามัย แบบมีปีก อยู่หน้าบ้านนะไอ้ซีผมแบบว่า บ้านยังสกปรกเลย นะครับ นี่เหรอคือนิสัยมันไม่ใช่ เข้าไปในบ้านนะเดินแค่อยู่หน้าบ้านกินอับแล้วอะนะซี นี่เหรอครับแม่บ้านแม่เรือน แม่งสร้าง story นะซีครับสร้าง story ให้ กูฝากถึงมึงเลยนะ มึงทำไลฟ์สดให้กูดูสิ ถ้ามึงทำจริงอะ ขั้นตอนในการทำเอาสิ กูจะเชื่อ